วันนี้มาเต็มๆเลยครับพี่น้อง สามนอยเลย แตกสามนอยเลย สองตัว ทั้งวิ่งทั้งสองตัว วันนี้จะมีตัวไหนไปชมกันครับผม เลขเด็ดแนวทางฮานอย แม่นๆมาแล้ว และเลขวิ่งเข้าทุกวัน มาอีกแล้ว ไปชมกันเลยครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อพบกับคลิปใหม่ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม